ที่ช่อง BK Auto Garage ของเรายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวเทคโนโลยีทางทหารรุ่นใหม่ล่าสุดจากปี 2026 วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอาวุธยุทธศาสตร์ที่ทั่วโลกจับตามองอย่าง Kalbi Cras Missile ซึ่งถือเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่มีความล้ำหน้าและทรงพลังที่สุดที่เคยมีมาในยุคนี้ จุดเด่นของมันไม่ใช่แค่พลังการทำลายล้าง แต่ยังรวมถึงความแม่นยำความเร็วและเทคโนโลยีการนำวิถีที่ทันสมัยเกินกว่าจะเชื่อได้ Kalbi Cras Missile เป็นขีปนาวุธรุ่นที่ถูกพัฒนาเพื่อรองรับการป้องกันและการโจมตีในระดับยุทธศาสตร์ระดับสูง ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบหลายขั้นตอนผสมผสานเทคโนโลยีเชื้อเพลิงใหม่ที่ช่วยให้สามารถเดินทางได้ในระยะทางไกลกว่า 2,500 กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุดระดับ Mach 8 ซึ่งเร็วกว่าเสียงหลายเท่าตัวการออกแบบตัวลำเป็นแบบสตีลช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู และระบบนำทางที่ใช้ AI ควบคุมร่วมกับระบบดาวเทียม GNSS ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระดับเซนติเมตร ในส่วนของโครงสร้าง Kalbi Cras Missile ใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะไทเทเนียมชนิดพิเศษที่ทนความร้อนสูง ทำให้สามารถรักษาเสถียรภาพได้แม้ในขณะเดินทางด้วยความเร็วสูงในชั้นบรรยากาศ ระบบบังคับเลี้ยวถูกออกแบบด้วยปีกขนาดเล็กและครีบควบคุมแรงขับทำให้มันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็วระหว่างการบิน ซึ่งถือเป็นความสามารถที่น่าทึ่งสำหรับขีปนาวุธยุคใหม่ หัวรบของ Kalbi Cras Missile มีความสามารถในการติดตั้งได้หลายรูปแบบ ทั้งแบบ Conventional Explosive และแบบ Smart Warhead ซึ่งสามารถเลือกเป้าหมายได้เองโดยใช้ระบบตรวจจับความร้อนและสัญญาณแม่เหล็ก การออกแบบนี้ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถใช้ได้ทั้งในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน เรือรบหรือแม้แต่เป้าหมายทางอากาศในบางภารกิจพิเศษ ระบบความปลอดภัยของหัวรบยังถูกพัฒนาให้สามารถป้องกันการจุดระเบิดโดยไม่ได้ตั้งใจ และสามารถยกเลิกภารกิจได้แม้ในระยะก่อนชนเป้าหมายเพียงไม่กี่วินาที ด้านเทคโนโลยีการควบคุม Kalbi Cras Missile ใช้ระบบ guidance ที่รวมทั้ง Inertial Navigation System INS และ Satellite Guidance System เพื่อให้สามารถรักษาเส้นทางได้อย่างถูกต้องแม้ในกรณีที่สัญญาณดาวเทียมหายไป นอกจากนี้ยังมีระบบ AI Based Predictive Control ที่ช่วยประเมินการเคลื่อนไหวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์เพื่อให้การโจมตีมีความแม่นยำสูงสุด ในปี 2026 ระบบทดสอบของ Kalbi Cras Missile ได้ถูกเปิดเผยในงานแสดงเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศระดับโลก โดยผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงความเสถียรในการบินและความสามารถในการยิงเป้าหมายที่เคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ ระบบการส่งสัญญาณของขีปนาวุธยังสามารถเข้ากันได้กับระบบควบคุมจากฐานภาคพื้นดินและศูนย์บัญชาการทางอากาศ ทำให้สามารถควบคุมได้ในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากระยะไกลหรือการตอบโต้แบบฉับพลัน สิ่งที่ทำให้ Kalbi Cras Missile โดดเด่นกว่าขีปนาวุธรุ่นอื่น คือเทคโนโลยี Adaptive Flight System ซึ่งสามารถปรับเส้นทางการบินได้อัตโนมัติตามสภาพอากาศหรือระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรู ตัวระบบนี้สามารถวิเคราะห์เส้นทางหลายแบบพร้อมกัน และเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อหลบหลีกการถูกสกัดกั้น นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง Heat Resistant Coating ชั้นพิเศษที่ช่วยป้องกันการเกิดแรงเสียดทานในระดับสูงเมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ อีกจุดสำคัญที่หลายประเทศให้ความสนใจคือระบบสื่อสารของ Kalbi Cras Missile ซึ่งใช้การเข้ารหัสข้อมูลแบบ Quantum Encrypted Data Transmission ทำให้ข้อมูลการสั่งการไม่สามารถถูกแฮ็กหรือรบกวนได้ นอกจากนี้ตัวขีปนาวุธยังมีระบบ Self-Destruct อัจฉริยะที่สามารถสั่งทำลายตัวเองได้หากมีการตรวจพบว่ามีการแทรกแซงจากภายนอก เพื่อป้องกันข้อมูลลับรั่วไหล ในด้านการทดสอบการใช้งานจริง Kalbi Cras Missile ถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งได้ทั้งในฐานยิงภาคพื้นดิน เรือรบและเครื่องบินขับไล่ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงต่อภารกิจที่แตกต่างกัน การบำรุงรักษาใช้ระบบตรวจสอบอัตโนมัติผ่าน AI Maintenance System ที่สามารถวิเคราะห์สภาพภายใน และแจ้งเตือนเมื่อมีส่วนประกอบที่ต้องเปลี่ยนหรือซ่อมบำรุง เมื่อมองโดยรวมแล้ว Kalbi Cras Missile คือหนึ่งในนวัตกรรมทางยุทธศาสตร์ที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการทหารของยุค 2026 ได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งในด้านความเร็วพลังทำลายความปลอดภัย และระบบควบคุมอัจฉริยะถือเป็นขีปนาวุธที่เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามยุคใหม่ และเป็นแรงบันดาลใจให้การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารในอนาคต และนี่คือทั้งหมดของรีวิว Kalbi Cras Missile 2026 จากช่อง BK Auto Garage ช่องที่นำเสนอรีวิวเทคโนโลยียานยนต์และนวัตกรรมทางการทหารที่ทันสมัยที่สุด หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่จากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้า